คลิปวิดีโอแนะนำสาระสำคัญของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช 2562 การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามมาตรา 19 ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 76 วรรค 3 กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้การจัดทำประมวลจริยธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีมาตรฐานเดียวกัน จึงได้มีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช 2562 เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติตามมาตรฐานหรือประมวลจริยธรรม โดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจคือ การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตรา 19 หน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ความรู้ ฝึกอบรม และพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐ จัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อส่งเสริมให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ สร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชน และจัดทำรายงานประจำปีเพื่อประเมินผลในภาพรวมของหน่วยงานของรัฐ ผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานกพ. www.ocsc.go.th หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจำขึ้นใจได้ที่ Google Play และ App Store หรือติดตามข่าวสารจากศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมสำนักงานกพ.ได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน